สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านภูมิศาสตร์บ้านแห่งการเรียนรู้ทันโลกทันเหตุการณ์พบกับครูพิชิตจงรักกลาง พบกันเป็นประจำทุกวันได้ที่ช่องบ้านภูมิศาสตร์ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปติดตามการพยากรณ์อากาศของประเทศไทย ขอบคุณข้อมูล จากกรมอุตุนิยมวิทยารู้เร็วรู้ลึกทันเหตุการณ์ไปกันเลยครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปติดตามการพยากรณ์อากาศของประเทศไทย ที่ทุกคนอยากรู้และสนใจว่าฤดูหนาวของประเทศไทย ในปีนี้ 2568 จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ เดือนอะไรหนาวมากหรือหนาวน้อย พื้นที่บริเวณไหนบ้างที่จะได้รับอิทธิพลของลมอากาศหนาว และฤดูหนาวจะสิ้นสุดลงเมื่อใด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องผมขออ้างอิงภาพและข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทย เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปกันเลยครับ ตามการคาดหมายฤดูหนาวปีนี้ของประเทศไทย จะเริ่มขึ้นในปลายเดือนตุลาคม 2568 และจะไปสิ้นสุดลงในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2569 โดยคาดว่าอากาศหนาวปีนี้จะหนาวน้อยกว่าปีที่ผ่านมาเล็กน้อย เนื่องจากปีนี้มีปริมาณฝนมากความชื้นในอากาศมาก บริเวณที่คาดว่าจะมีสภาพอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีอุณหภูมิต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียส ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่านในภาคเหนือ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดเลย สกลนครและนครพนม และพื้นที่คาดว่าจะได้รับอิทธิพลของอากาศหนาว ที่มีอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 8-15.9 องศาเซลเซียส ได้แก่พื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตกภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออกจะได้รับลมหนาวในจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้วและฉะเชิงเทราหมายเหตุ การคาดหมายอุณหภูมิในครั้งนี้ไม่นับรวมพื้นที่บริเวณเชิงเขา ยอดดอยและยอดภู ยกเว้นพื้นที่ในภาคใต้จะไม่ได้รับอิทธิพลของลมหนาว แต่จะได้รับอิทธิพลจากพายุหมุนเขตร้อน ทำให้บางพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันออกของภาค ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม 2568 จะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง ส่วนในพื้นที่ของบริเวณกรุงเทพมหานคร จะมีอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 18-20 องศาเซลเซียส เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมใครจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงหน้าหนาวก็วางแผนกันดี ดีนะครับ แต่นี่คือการคาดหมายเท่านั้น อุณหภูมิอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามีเหตุปัจจัยอื่น มามีอิทธิพลในช่วงเวลานั้น ขอขอบคุณภาพและข้อมูล จากกรมอุตุนิยมวิทยา อีกครั้งหนึ่งครับ จบไปแล้วครับสำหรับการพยากรณ์อากาศของประเทศไทย ในวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้กับเนื้อหาสาระดีๆกับช่องบ้านภูมิศาสตร์ ครูพิชิตจงรักกลางขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ